เพราะเธอเลยเนี่ย
พร้อมไหมคะ
ไปนะอานายครับ
ครับผม
ยี่สิบเจ็ด ปีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
อยู่คู่กับเราเลย
ใช่แล้วใช่แล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันที่เป็น celebrate ครับผมก็
อ่าฮะ
Tops ฉลองครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ซึ่งบังเอิญมากครับ ตรงกับอายุผมด้วย ยี่สิบเจ็ด ขวบครับ แล้วก็เอ่อมีเอ่อโปรโมชั่นและก็สิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ สามารถติดตามได้ใน Tops เอ่อ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ ผมใบ้ให้ละกันสมมติว่าเราซื้อนะครับ จะมีสินค้าราคาพิเศษที่ ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเอ่อโปรโมชั่นนะครับที่มีส่วนลด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คูปองนะครับ แล้วก็มี point นะครับสามารถซื้อแล้วก็ คูณไป ยี่สิบเจ็ด เท่าเลย ผมว่ามันไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้นะ รวมถึง Tops Lock Price ที่เอ่อล็อกราคาสินค้าต่างๆ เพื่อช่วยประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับ ก็ยังคงอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Tops เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขาในประเทศไทยครับผม
ยี่สิบเจ็ด ปีนี้ท็อปเติบโตมาพร้อมๆกับนายเลย มี
ใช่
อย่างตัวเราเองก็เดินมาเดินท็อปมาตั้งแต่เด็กเลยเห็นนายบอก
เออมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมามากมาย
คือใช่ใช่อยู่มาตลอด คือถ้าอย่างอย่างเราเห็นข้างหลังตอนเนี้ยอย่างเช่นการจัด shelf การอะไรต่างๆทุกอย่างจะมีการจัดสรรได้อย่างง่ายดายมากขึ้น
อ่า
อย่างเช่นผมต้องการเอ่อซื้อผลไม้ผมจะรู้ต้องรู้รู้เลยเดินเข้าไปจะเดินไปตรงนี้ตรงนี้คือจะเห็นชัดเจนมาก แล้วก็เรื่องสินค้าจะมีหลากหลายมากขึ้นมีทั้ง import จากต่างประเทศ มีทั้งของเกษตรกร มีทั้งของออร์แกนิก
เออ
แล้วไม่ใช่แค่พวกเอ่อ grocery อย่างเดียวนะครับ ก็มีพวก fine food เลยก็สามารถซื้อแล้วก็ไปนั่งให้เชฟเนี่ยทำอาหารได้ทันทีเลยนะครับ หรือว่าจะซื้ออาหารกลับบ้านทุกอย่างนะครับ ก็จะมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลย และที่สำคัญก็จะมีอยู่เอ่อสาขาพิเศษนะครับ ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ตรงชอบไปตรงสาขาเอกมัยกับเกษตรนวมินทร์มากๆ ก็เผื่อว่างๆก็ไปเจอกันได้นะครับ
การจัดการนี่ก็ห่วงใยรักเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเรื่องโลกร้อนมากขึ้น
อ่ะถูกต้องถ้าถ้าถ้าอยู่ข้างหลังเนี่ยจะมีแพ็กเกจอะไรหลาย ๆ อย่างที่ออกจาก Tops เลยเนี่ยก็มีแบบเกี่ยวกับเรื่อง environmental friendly ด้วยครับผม
อ่ะฝากเลยค่ะนาย
ฝากเนาะ
ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ
ช่วยกัน
Tops ครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับเอ่อคิดถึงจะซื้อสินค้าคิดถึงว่าเอ้ยเราจะหาของให้คนรักกินทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่าลืมมาเดิน Tops กันเยอะ ๆ นะครับ แล้วก็มีสิทธิพิเศษมากมายรออยู่ที่ Tops ทุกสาขาในประเทศไทยครับผม
ได้ค่ะอัปเดตหน่อย
เปิดกล้องละครแล้วสถานที่รักเธอ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเมื่อ
เป็นไงบ้าง
เอ่อเปิดไป สาม คิวพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวที่
อ่าฮะ
สี่ ครับก็เป็นละครบู๊เรื่องแรกในชีวิตครับ
อ่าฮะ อ่าเป็นไงเป็นไงภาคละครบูเรื่องแรกเราต้องเตรียมตัวมายังไงบ้างนาย
สนุกครับ ก็คือคือได้ยินจากพี่ๆทุกคนมาเยอะเรื่องแบบเออบู๊จะต้องมีการซ้อมมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเหมือนซ้อมก็มีซ้อมจริงๆแล้วก็คิวตัว
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
character ของผมก็จะเล่นมีความเป็นแบบมาเฟียมาเฟียนิดนึงครับก็เป็นแตกต่างจากเรื่องที่ผมเคยรับ
อืม อืม
ก็จะต้องมีซ้อมสี่เอ่อหนึ่งวันล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเราต้องซ้อมอะไรบ้างคะคิวยังไงบ้างมีการเตะ
เออคิวบูจะต้องซ้อมอะไรบ้าง
ครับซ้อมผู้จัดการครับ
ต่อยหรือ
ไม่ใช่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 
<laughs> ขนาดนั้นนะโบ
ก็มีมีมีทั้งไปเรียนยิงปืนที่เราเคยไปมา แล้วก็เป็น martial art การต่อสู้ระยะประชิด แล้วก็มีเอ่อ เป็นคิวบูที่ต้องเข้ากับพี่นักแสดงคนอื่นแล้วก็เพื่อนร่วมนักแสดงอย่างเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยผมคิดว่าต้องซ้อมเยอะหน่อยเพราะว่าแบบเออเราก็กลัวเกิดการบาดเจ็บ
อืม อืม เออ
กับคู่เล่นเราอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดผมเพิ่งเพิ่งบาดเจ็บมาเหมือนกันมีผิดคิวมาก็เป็นแบบซีนที่เหมือน
อา เออ
insert แก้วอะไรเงี้ยก็โดนเข้าหน้าไป
อา เห อา เล่าเหตุการณ์ตอนนั้น
บอกว่าเออเป็นยังไงบ้างคะ
คิวนั้นหน่อยบายนาย เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ผิดคิวขึ้นมาได้?
อ๋อ ก็จริงๆมันเป็นซีนแบบซีนเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็เองก็ตกใจเหมือนกันคือเป็นซีนแบบเหมือนต้องปาแก้ว
อืม อืม
แล้วก็มีแบบเขาจะ insert อย่างเงี้ยก็มีห้อยสลิงมาแล้วมันเหมือนแบบผ่านหัวเราไปแล้วเงยหน้าขึ้นมามันก็ปุ๊บเข้าหน้าเราเพราะเราเรากำลังเหมือนแบบเล่นกับผู้เล่นของเราอีกคนข้างล่างอยู่อย่างเงี้ยก็เข้าหน้าไปเลือดอาบเลย
ต ตอนนั้นโดน โดน โดนที่ ที่ไหนครับนาย
ตัวนี้เลยครับตอนแต่ก็แตกนิดหน่อยแต่ก็ถ่ายทำต่อนะเพราะว่าเพราะว่าในฉากต่อไปก็ถือว่าโชคดีมากตอนแรกก็กลัวว่าเออเราจะแบบทำให้กองต้องหยุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่พี่บัมพุ่มกับก็บอกว่าซีนสองอันสามอันต่อไปเนี่ยก็คือเหมือนเราไปมีการต่อสู้ไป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 มีการต่อสู้มีเรื่องมาจริง
จมูกโดนจมูก อา อา อะฮะ อา
ก็เลยใช้แผลสดเข้าฉากได้เลย
ก็คืออันนั้นตอนนั้นเป็นเลือดออกอะไรอย่างเงี้ย
อันอัน มันเสียโฉมอะไรยังไงไหมคะแบบแผลเป็น
ไม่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 ได้เสียก็แตกแตกนิดหน่อยมีเลือดแล้วก็นั่งประคบน้ำแข็งอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวรอดูครับรอดูในละคร
แต่ไม่ได้ต้องแต่ไม่ได้ต้องหาคุณหมอไม่ต้องเย็บอะไรใช่ไหมคะตอนนั้น
ไม่ก็ตอนแรกก็มี FaceTime กับคุณหมอตอนหน้ากองรู้รู้สึกว่าอยากอยากถ่ายต่อไม่ไม่อยากแบบ ไปโรงพยาบาลหรืออะไรเพราะว่าทุกคนก็แบบพร้อมกันทำงานมากแล้วเราก็เตรียมตัวมาเพื่อจะแบบถ่าย
อืม
คือเป็นอุบิเหตุในกองที่แบบ
แบบนี้
ใช่เป็นอุบิเหตุเลย
เลือดเลือดตกยางออกครั้งแรกของเราเลยนะคะ
ใช่ใช่แต่ก็ไม่ไม่เป็นไรมากก็ถือว่าโอ้โชคดีโชคดีแต่ก็สนุกก็สนุกกับการถ่ายต่อครับพอเป็นก็ถ่ายแล้วก็เออถ่ายทำต่อได้ตามปกติเลย
อืม
แบบนี้เวลาเราเข้าฉากบู๊มันจะแบบแอบแบบหวั่นๆอะไรอย่างงี้ไหมคะเพราะว่าเออก็เคยโดนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็เออ
มันก็เหมือนต้องระวังมากขึ้นมากกว่าเหมือนเหมือนทำให้เราระวังมากขึ้นน่ะคือครั้งที่แล้วถ้าเราเงยหน้านิดนึงก็คงเห็นอะไรแต่ว่า
อืม อะฮะ
เราก็ไป concentrate อยู่นะแต่ว่าก็ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยโอเคครับทุกคนก็ดูแล
อืม
take care กันเต็มที่เลย
มีโอกาสไป recheck กับคุณหมอหรือยังนาย?
ก็มีคุณหมอโทรมาดูอาการเนี่ยใช่ว่าเป็นยังไงเป็นไงแต่ว่าไม่ไม่มีอะไรน่า
ตอนนั้นเลย ก็ มันไม่ได้ถึงขั้นว่า เออ กลับไป recheck ที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งไปดูอีกที
ไม่ไม่ไปไม่ไปดีกว่าก็ทำตามหมอส่งยามาให้ทำตามที่หมอทำแนะนำแล้วก็พักวันนี้ก็วันนี้ก็หายแล้วครับก็ถ่ายทำต่อได้ตามปกติเลย
อะฮะ
เรียกว่าก็เป็นแบบสปิริตนักแสดงเต็มที่ก็คือบาดเจ็บแต่ก็ลุยต่อ
ใช่ครับนักรบย่อมมีบาดแผลครับ
อา
<laughs> แต่ก็สนุกสนานกับการถ่ายทำต่อครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีเข้าคิวบูอีกก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
ที่บู๊เยอะไหมครับเรื่องนี้นาย?
อ๋อเยอะเยอะมีมีบูหลายแบบแต่ว่าผมจะบอกว่ามันไม่ใช่บูแบบทั่วไปนะคือจะเป็นละครที่มีพล็อตเรื่องแบบผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าสนุกมากอยากเล่นแล้วก็เอ่อทีมทีมที่ทำงานก็คือทีมละครผมเรื่องแรกในชีวิตทีมรักกันพลวันก็ทำงานกับพี่ๆทุกคนที่คุ้นเคยน่ารักมากๆแล้วก็กองก็ถ่ายทำอย่างสนุกสนานบูก็จะมีทั้งแบบบูแบบตลกด้วยบูแบบจริงจังด้วยแล้วก็มีเป็น mission mission อย่างเงี้ยคือบทก็ค่อนข้างสนุกสนานแล้วก็เออผมว่ามันมันมันสนุกและน่าติดตามอะครับผม
คุณ คุณใบเฟิร์นเขารู้ รู้ข่าวยังครับ เหตุการณ์ผิดคิว
<laughs> รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วก็ตอนโดนก็ก็
<chuckles>
ถ่ายรูปไปให้เขาดูใช่ไหม
เอาถ่ายซิเรียกคะแนนความสงสาร
เออ
โอ้เรียกเรียกความสงสาร
แล้วเขาว่าไงบ้างแล้วเขาว่าไงบ้างเขาว่า
เขาก็บอกเอายาทา แค่นั้นเลยแต่เป็นปกติครับก็เฟิร์นก็เคยเคยเล่นบูเขาก็เข้าใจว่ามันมีมันพลาดกันได้
เออ
แต่เราก็คือแบบพอเจ็บแล้วถ่ายต่อเขาไม่ได้แบบว่าห้ามใช่ไหมคะว่าเอ้ย
เออเขาก็เป็น
ไม่ห้ามไม่ห้ามไม่ห้ามเราทำงานเหมือนกันก็จะแบบเฮ้ยสู้ๆกองทุกคนรออยู่อะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบ
เออ
อืม
เราจะมีความ caring คนที่ทำงานอยู่
จังหวะนั้นคือยังไงฮะอยากอ้อน
อะไรนะ
จังหวะนั้นคือยังไงอยากอ้อน
ไม่เจ็บจริงๆ เจ็บเจ็บเจ็บจริงๆนั่นแหละครับก็ก็โทรหาคุณหมอซึ่งคุณหมอเขาก็เป็นเพื่อนเฟิร์นนั่นแหละดูดูดูแล
เออ
หมอกับเฟิร์น
เอาตอนนั้นเรื่องหมอครับ <laughs> เรื่องหมอแล้วก็เหมือนเขาก็รู้จักกันเนี่ย
อ่าแต่ว่าอยากได้แบบนางพยาบาลมาดูแลส่วนตัวอย่างนี้ไหมคะ
ก็ถ้ามีก็ดีครับ
อ่า
เออ
ครับ ถามจริงๆพอพอเป็นเรื่องการแสดง เขามีประสบการณ์เยอะอยู่แล้วก็เป็นนักแสดงเก่งมากตั้งแต่ผมแบบทำงานสร้อยแล้วสร้อยสบันงา
ก็สมัครงาน
ก็มีอะไรก็จะปรึกษาถามตลอดเรื่องบทเรื่องอะไรเรื่องการทำงาน อะไรวันนี้เจออะไรผิดพลาดหรือว่าอะไรก็ถามเขาเขาก็จะให้คำแนะนำที่ดีได้มากตลอดอยู่แล้ว นั่นแหละครับก็คิดว่าน่าจะ
เขาเชียร์ไม่เจอ
ไม่มีอะไรก็ทำให้เรามีสติมากขึ้นในครั้งต่อไปในคิวบูต่อไปยังไงก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกับทั้งทีมงานเลยครับโทษฐานที่รักเธอ ครับผมประมาณนั้น
เอายกไปดีๆ ไม่เอาก็ได้ โอเคนะแค่นี้นะโอเคค่ะ
ได้ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
เผื่อไว้เดี๋ยวออกงานอีกบอก
เออ
เดี๋ยวออกงานอีกบอก
เผื่อไว้งาน
อ่ะ
นะ
หน้า
ในตรงนี้หน่อยค่
ครับ
เผื่อไว้งานหน้าบ้าง
ะอีกรูปนะ
จะได้มีประเด็นอื่นนอกนอกจากใบเฟิร์นบ้าง
ใช่
เออเออ
ไม่งั้นเดี๋ยวหมด
ไม่
ครับ
ไม่ไม่
เดี๋ยวก็กลับมาเป็นใบเฟิร์นอีกรอบนึง
ไม่ เออไม่งั้นจะวนกับใบเฟิร์น
ครับ
แม่ไปถามอีกรอบ
ครับ
ฮะ ใช่สิพี่จะไปเนี่ยเซอร์ไพรส์ ไปไปไปก่อนไปไปพร้อมกันสิก็ไป
ครับ
ว่าติดรถไปไป
นายค่ะ
ครับ
น้องนายครับกล้องนี้หน่อยครับน้องนายหนึ่งสองสาม อ๋อใช่ใช่ ใช่สิพี่ค่ะอ๋อเนี่ยถ่ายรูปนายณภัทรเลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวกล้องกลางนะ
เดี๋ยวนายขยับขยับมาตรงนี้หน่อย
ได้ครับได้ครับ
แต้มมาแต้มมาก่อนเลย ยังไงคะแต้มพี่จะถ่ายรูป เอานายพี่ก่อนลูกอ่ะหนึ่งสองสาม
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยว
วิดีโอไปครับพี่ขอภาพนิ่งเอานายหนึ่งสองสาม โอเคได้แล้วลูก
แผลมันขึ้นตรงไหนอะคะนาย
อะไรนะครับ
แผลไม่
แผลแค่เกิดที่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้นิดเดียวแต่ไม่เห็นแล้วตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
เจ็บไหมอะตอนเจ็บมากไหมตอนนั้นนะ
ฮะ ตอนนั้นงงเลยพี่งงว่าปึ๊กแล้วก็แบบ
ยังมีภาพหลงเหลือไหม
ผมเดินออกมาเสร็จแล้วก็แบบเฮ้ยเลือด
เลือด
ทุกคนก็ตายแล้ว แต่โอเคครับตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
โอเคแล้ว
อ่ะงานที่สองแขนนะคะ
ครับ
โอเคค่ะหล่อมากโอเค
กิจกรรม
เฮ้ยถ้าอยากได้ภาพ insert เอาจากไหนอ่ะ
กล้องนู้นหน่อยค่ะของออฟฟิศด้วยเราด้วยอันไหนที่แบบ
ไม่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 แต่มันมัน record ไว้ไม่รู้ว่าทีม
บางทีอันเดียวกันแบบ
ต้องเก็บไว้ซีน
ใช่ในซีนเก็บไว้เก็บไว้
กว่าบางที ส่งไป
อ๋อโอเค
เอาพี่ทะเลาะก่อน
โอเคค่ะ
ครับ
เรียบร้อย